มาวันนี้ขาประจำเจ้าเดิมมาอีกแล้ว แต่ว่าแม่ค้าไม่อยู่เข้าห้องน้ำแล้วก็ <laughs> คนเดิมมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอยู่ <laughs> พี่วัดทำอะไรอยู่ <laughs> วันนี้แม่ค้าไม่อยู่นะ ให้มินนี่วิ่งเอาไปให้แทนนะฮะ ปกติถ้าเป็นแม่ค้าเราวิ่งเอาไปให้ เขาก็แบบว่าได้รับน้ำแล้วก็ไปเลยอยู่แล้วนะครับแต่ดูมินนี่นะ ดู react พี่ตะวันต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนแบบพิเศษนะครับ พิเศษกว่าคนอื่นนะครับ เอาละมาบแน่แน่เฮ้ยคุยวะก็ต้อง
ยิกเขายิกเขาไง
คุยวะ เฮ้ยแต่กับฟิล์มไม่คุยเด้อ
ฮะ
กับฟิล์มไม่คุย
คุยนะคุยทุกรอบนะไปส่งให้วันนั้นก็เขาก็คุย
เฮ้ยเรานี้คุยนานคุยกับมินน่ะอ้าวแม่ค้า
เรามาไม่ทันเหรอ ไปแล้ว บ๊ายบาย
เสร็จเลย
วันนี้อารมณ์ดีจอดรอเลยวันนี้
<laughs> ไปแล้วเฮ้ยเขาคุยกับมินเว้ย
เขาคุยเก่งนะ
ปกติเขาไม่คุยกับฟิล์ม
เมื่อวานเก็บขวดไว้ให้อะไม่มา
<laughs>